มาโทชงอีกแล้วนะจ๊ะ มาโทชงอีกแล้ว ไม่ได้มีห้างสรรพสินค้า เหมือน เมืองไทยนะจ๊ะ ก็ได้อาศัยเอ่อออกจากบ้านบ้างแบบนี้นะจ๊ะ ก็คือมานั่งจิบกาแฟ ออกนอกสถานที่ที่เก่าเวลาเดิมไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ไม่มีอะไรตื่นเต้นเพราะเราไม่ได้อยู่เมืองเหลืองเมืองเหลืองนะ <laughs> เมืองหลวงนะคะ เพราะว่าเราอยู่ออกไปทางชนบทนะ นี่อยู่ห่างจากเมืองหลวงประมาณสองชั่วโมงสี่สิบนาทีนะ ดูพวกเป็ด ว่ายน้ำนะคะ อากาศใกล้ใกล้ร้อนแล้วค่ะ พวกเอ่อ นกเป็ดน้ำนะคะ ก็ก็เริ่มออกละ ยังจำได้เลยว่าใครเนาะใครนะที่มาจากเมืองไทย ก็ เขาก็ได้กินหลายตัวนะคะ เขาก็ได้กินหลายตัว <laughs> นะแต่จริงๆเขาห้ามทำนะคะ แต่ก็เออถ้ามันเยอะเกินไปก็แอบๆก็พอได้คุณนะ ใช้คำว่าแอบๆนะจ๊ะ ถามว่าหนาวไหมนะตอนนี้ลบสามนะจ๊ะแดดออกอ่อนๆอย่างนี้ แต่เวลาเรายืนยืนอยู่กลางแดดจะจะโอเคค่ะใช้ได้ ไม่หนาวมากนะอ่ะเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรกินบ้างไปตามนั่นมาเลยค่ะ นี่จ้าวันนี้ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะไปตามนุ่นเข้าไปข้างในเลย เดี๋ยวจะหาว่าไม่ออกกล้องมั่งเลยไป
Hans, det här stämmer ju in på mig, alltihop. Ja, men det är inte bara vi som avgör det här, så. Så jag skickade in en sån här videoinspelning till Dalaprofil. Men när jag läste arbetsbeskrivningen, det var ju klockrent det jag håller på med.
Går inte att åka ner och prata med dem eller?
Ja, jag ska höra med grannen. Han håller ju på med plåt. Han jobbar ju på Lindab här i borta
Ja.
Det blir några tusen mindre då.
i Kurvan. Ja, han känner,
พอเข้ามาก็
ja, jag, ja, det är lite bättre betalt men inte någon bra betalt.
ระหว่างรอ อาหาร มานะคะ
Nej, men bensinen så.
ไม่ใช่อาหารนะ มันเป็นคล้ายๆกับอาหาร
Det är där stora vinsten är, så jag.
เช้านะคะ รอเขาทำนะคะ ก็
Jag kan köpa en elcykel så jag cyklar mellan.
เอาลอตเตอ รี่ แบบขูดนะคะ มา ขูดดูเผื่อจะได้โชคเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะ มีนะคะ มีคน ไทยที่ขูดได้เป็นแสนก็มีนะคะแสนสวีเดนนะ
Ja, men det vart ju, var ju snickaren Gustafsson där.
แล้วก็มี
Var hemma hos Öron och så jag fick dit.
คนไทยที่ขูดได้แล้วก็ไปออกทีวี
Men han var sextiotusen dyrare än glasretat.
ก็มีนะ คือ ได้เป็นแสน
Hur fan kan han vara så billig så?
ได้เป็นรายเดือน ได้เป็น สิบปี
Ja, han är det.
ยี่สิบ ปี ก็มีจ้ะ นะ ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่คนที่คนชาวสวีเดนหรือชาวต่างชาตินะ ก็มีเหมือนกันนี่มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
กลับแล้วนะจ๊ะทุกคน พอดี เมื่อกี้
ของคุณชายได้อันนี้นะจ๊ะน่าทานไหม
ถ่ายได้ไม่มากนะ เพราะว่าเรา
ส่วนของนุ่นอันนี้ค่ะมาทีไรก็สั่งแบบนี้นะ
มาในร้านที่มีผู้คนหลาย ๆคน บางทีเราก็อาจจะไปรบกวนเขานะ
หน้าหนาวนุ่นชอบกินซุปอย่างนี้นะแล้วก็ครีม
เราก็ถ่ายได้ในจุดของเรานิดๆหน่อยๆนะก็เลือกที่จะวางกล้องเหมือนเดิมจ้ะก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะ
นะแต่ชีส จะให้เยอะไปไหนเนี่ย
เพราะเขาเป็นเมืองที่ว่า เออส่วนตัวมากๆนะ แล้วก็ให้พื้นที่กับเขาอ่ะเนี่ยจ้ะระหว่างทางกลับนะเห็นมันสวย ตอนขามามันท้าแดดมันสู้กล้อง นะมองไม่ค่อยเห็นอะไร แต่ขากลับเนี่ยสวยมากฟ้า ฟ้าเปิดมากๆจ้ะฟ้าเปิดมากๆก็หวังว่าจะไม่มีหิมะตกลงมาอีกแล้วนะจ๊ะถ้ามันเปิดอย่างนี้แดดอย่างนี้อีกทั้งอาทิตย์นะรับรองหิมะละลายแน่จ้ะ โอ้ยรถก็โยกนะจ๊ะ นะ เวลาที่แดดออกอย่างเงี้ยเหมือนต้นไม้มันจะรู้นะจ๊ะมันจะผุดหัวนิดๆหน่อๆหน่อยๆนะ หน่อน้อยๆของมันออกมานะคือเขาเร็วมากนะคือเขาปรับตัวไวมากนะ เนี่ยจ้ะ อ่ะวันนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปต่อคลิปกันที่บ้านคุณยายวันนะจ๊ะเพราะว่าจะพาสองยายนะคะยายวันกับพี่วันไปซื้อข้าวกันนะวันนี้นางนางก็อยากช้อปปิ้งอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อคลิปโน้นเลยค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะทุกคน